สบายดี มาพี่น้องมาแกงหน่อไม้นางมิ่นมันได้สะ
อย่ามาตั้งหัวโลนเขาสินั่ง
อืมเออ
ตั้งกันเขาหน่อย
เออเออ
บอกให้เอามาให้เอื้อยเด้อตังเด้อ
มัน
มันเอาไปมันเอาตังเอื้อยไป
เอาพี่น้องมา กินแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
นี่แหละมันก็แซ่บสุดเลยค่ะอย่าให้กันลูก
โอ้ยมึงย่างกระโทษไปทางนั้นมันตกน้ำมาในแก้ว
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
สายออโต้
นี่นั่นน่ะ
แทบ
ล้างมือแต่ใจน่ะล้างมือให้ร้านน่ะ
ข้างหน้าเลยบัดนี้
ทักทายสบายดีพี่น้อง
ล้างมือเลยตุ้ยเอ้ย
บังเลยบัดนี้
มึงล้างมือ
ไปซื้อมาเดี๋ยวเขาซื้อมาอันนั้นคอยมาผมจะ
เอาบัดนี้ง่ายมองก่อน
อาบน้ำอีกเลย
ใกล้แหละ
เออบอกไก่กล้องไปมันนั่นอ่ะพี่น้อง
เอาเข่าบ่
ไม่ไว้แล้ว
ต้องหูคือกัน
สุดเล่นๆเนาะ
ตำหูแซ่บ
มันเป็นหวดไว้
มันยังกินข้าว
เป็นของเด็ก
มันอยู่เซโนเลยนางจอกอะ
เออมันก็บ่มาดอก
มันได้เงินมันมาน่ะมันได้เงิน
มามันก็บ่ได้นั่งน้ำมูลคูณคุยโทรศัพท์
มันไปดอกเลยเงิน
มันคือผู้บ่าวหลายนี่เสน่ห์มันกระดับเรือนี่เครื่อง
มันคือมันสีปาก
การบอกการลมมันบอก
คนคนบ่มักเอา
ก็ลงไปแล้วผู้ได้แน่ผู้บ่ได้แน่
เนาะเนาะคนผู้คนบ่มักเลยเขา
เลือกมันบอก
มันบอกปกๆเลยกูได้ว่าพังเขานั่นน่ะแต่กูบ่เป็นได้
บ่เป็นเท่านั้นหากให้ว่าว่าก็บ่เป็น
บักอันนั้นมันอยากมาหลินนั่งก็ยังเอ้ยมากับมามันมาเขายิงเออเขาอยากมาเออตอนประตูงามไปแล้วเขา
ไปเพ่ยไปแม่กินแกงแม่จะไม่อยากบ่
ไม่มาเล่นเฮาพ่อเฮาหูนิสัย
ตัวอยากกินแกงทำไมโอ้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 บ้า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 
เนาะ
โอ้โอ้โอ้
เป็นหยัง
เอ้ยเอ้ย
ยังเลยเนี่ย
มันจะไปให้ลุงมันเด้อไอ้เพชร
เออแล้วไปให้ลุงเด้
มันเอามาตั้งกล้องไปให้เจ้าหัน
เอาคือไปจุกกันอยู่ห่ะ
อืมมันให้ละ
มันเห็นเด้
ว่า แม่นได้ สุป้ากินนี่ใช้เข่า เขาต้องมันบ่ฮ้อนหะนะตุ้ยเอามาดู
มันมามี่
นี่
เอามามี่ มามามี่
นั่งละ
มันจะไปสวยเขา
มันโป๊ะ
เอาตุ๊กตากิน
สุกแล้ว
โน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  ไม่มา
คือแกงมาไม่
เขาบ่กินข้าว ไม่อยาก
ผมไม่อยากกิน
รู้สึกก็ง่ายเลย
มาอ่อนๆเนาะ
แมวในกอปะ
ปวดหัวละทาง
โอโต้เล่นน้ำโอโต้
ข้าวดีเราได้คนเหรอ
ได้แล้วบอก
เรามันติดตายเอาคนเราได้คนหรอ
ใช่
แต่เป็นยังมาเราได้คนแล้วก็เห็น มีนอน
ถามเมื่อจะถามจะถามเขาหาเขาไปบ่ไปบ่ เห็ดบ่เห็ด
ไป
ไปแล้วบัดนี้เขาย่างเขาเอาล่ะไปเลย
ไปแล้วบัดนี้เขาเอาแล้ว
บัดเงินใส่แน่เลยว่าไปก็เงินมีเงิน
เขาบ่เฮ็ดงานบ้านบ่เอา
เงิน บ่ได้เงินบ่เกิน
บ่ไป
ไปบ่
บอกนะรักสวยรักงามจากแต่งเพศแต่งเอนะไปอยู่ห้านอาหารคุณ
ไปสืบคุณเนาะ ทาง
ไปเฮ็ดงานอีหยังกับบ่ทนงานอีหยังกับบ่ทนไปอยู่ห้านอาหารลูก
ทางแต่งมันเนาะ
ห้านอาหารกับบ่เฮ็ด
บ่เห็นมันเฮ็ดเวียกยัง
เขาไม่ได้เฮ็ดอย่างเลยจ้ะ
เอ้า มานอนอยู่เฮือนพอแล้วกันจันจ้ะ
เมื่อนอนเฮือนพุ่นล่ะ
เออเมื่อนอนอยู่เฮือน
บ่แม่นห้านอาหารก็แม่นสิสบายคักปานนั้นเด้อ ตื่นมาก็ต้องได้ล้างจอกล้างถ้วยล้างบ่วงเช็ดโต๊ะเช็ดตั้งล้างน้ำข้างใน
ช่วยกันเนาะ
เสียของให้เขาเจ้าบ่เสียเหล้าเสียเบียร์ไปนั่ง
เขาก็ด่าหรือเปล่า
อ้าวหมู่คู่เขาก็หายเนาะ สอบเปอร์เซ็นต์ปันกัน เฮ็ดหยังมีความอดทนเบิดนะเจ้าบ่อดทนแล้วก็แล้วแหละ
อยากป้าหาเรื่องของมึง เขาว่าอ่างถือ
งานบริการมีเซ็กและยิ้มแย้มแจ่มใส แขก
มาบ่ได้ก็ย่า โอ้ยปักเสียบโอ้ย
เมื่อเนาะ
ลงเลย ลงเลยเสียบมันหรอปักเสียบ
เดี๋ยว
เออเออเออ
หายแล้วหายแล้ว
นี่ของขึ้นรถนะ
ไปดีบอกพูดอันที่รอนะ
ไป
พอดีพูดอนนะเมื่อให้เรื่อยเลย เรื่อยจะอาบนะฝากเมื่อจะสั่งแม่ก็ขนมเลี้ยงกันได้
ผู้ใด
ตะวันบอก
มน
เราอยากได้ก็หาแล้ว เราได้ลูกเราบอก
นี่
แล้วก็ซื้อมนต์มา ต้นนี้อยากใส่น้ำ
ก็บอกหาเบี้ยกูเนี้ยเงียบเลยอีนี่
กดอีได้โอน
กูยันน้ำห้อนนะนะ
ยังไปลงกดน้ำมัน
บอกกดน้ำเย็น
เปียกมือป่ะไม่ได้เท้าเขาอะนะกินน้ำแหละกูกินน้ำแหละกินสัตว์
อ่ะคือกันแล้วก็บอกไปหาอาบน้ำกับซออยู่แล้วละแม่ แม่อย่างเงี้ยไปเล่นน้ำซื้อๆน่ะ
อะไรนะ
ไปเล่นน้ำรถค่ะ
มันเลยรถกันเนี่ย
เออ มันไปเล่นน้ำรถ
ขี่รถไปทางกันอยู่วางทางแวนิสสันทางไปกันเองระวังโน่นนะเนี่ยจอมันงานแล้วก็
เอาไปอันกับเออมนบ่ก่อนน่ะ โอ้หนูมนนี่แหละ ลายที่คนบอกไปมีแต่พาย่างเลยก็ เมื่อไรที่ลงที่รอที่แล
ว่ามันมีในดอนนาอีจอกมองเดียว
งานไปกันตรงนี้
ไปหาในอะไรเลยเหรอไป
บ่ฮู้เฮ้ยก่อนไม่ได้กูบ่ฮู้ฮะนะ
บ่มีเขาเบื่อบ่นี่
กูเป็นป่าเลยขับไป
บักทำสิไปเวียกมาอื่น
ไปบ่ล่ะ
ตะถับนะ
คนกูไป
ไปเวียกน้ำอ้ายมันมืออื่น
ไปบีน้ำแม่กินไหม
จะนั่งแต่ชูสาวๆนั่น
แซ่บ
เขา
เอาตังค์แม่มนนะ
เอาได้บ่
เอาบีน้ำแม่เนี่ย
ถ้าไหนเขาไปหากินเขาก็บ่ฮู้จักทางไปเอานั่น
เขาบ่ฮู้ดอกแต่เขาบ่เป็นซ้ำ
ถ้าไปไปกับยากลูกเขาฮู้แล้ว
ปุ่มสีฟ้าเด้อ
มาป้าไว้เอามน
ปุ่มสีฟ้า
เด้อมนมันมาปล่อยไว้นำเจ้า
เออสีฟ้า
มันยังว่ายังว่าไม่
มาออโต้มืออื่นเขาจะมาปล่อยนั่นอยู่ที่แหละ
เออปล่อยไปรถ
อันไปหากุจิหล่อมาแล้วก็สิมา ขัวกันกินหรอก
เออ แล้วปันกูกินกูกินรถ
ปุ่นเด้ออยาก
อิ่มแล้ว
เออคนนี้
กูกินอิ่มแล้ว ต้องมือเลี้ยงกู
เอาออโต้ให้ในเด้อมืออื่นเขาไปหากินยากลูกบ่แม่นดอกขี้ข้านมันยังบ่แม่นอยากไปหาหน่อไม้ก็อยากไป
ไปรถพาเข้าไป
เอามาอย่างนี้จอก
ไปโลดมาถิ่มนี่แหละ
เออ
เตรียมบกขู่มือกับมาเอาเงินป่า
โอ้ยเฮือนสะดอยก็มี
เออเมาเนี่ยรถเอื่อย
หลายๆคนหาหากิน
ได้เสียมข่อยมาปลาอย่างนี้
คือว่าและรถก็บ่มีรถคันเดียวเฮาก็ได้อาจจะเอาไปหลาย
พาไปย้อนไปเนี่ยมันจะย้อนจอกนั่นแหละก็
หล่อไปที่
บางทีเฮาสิบ่ไปซะเฮาสิพาเขาย่างลงไปพี่โอ้เลยพา
ไปดอนทำไมไรมือไปเอาไปปีกายเนี่ย
เต็มมา
บ่บ่บ่
รถมันยาก
มันยากรถคนเฮามันหลาย
ไปสองคน
มันบ่รอ
โอ้มันก็เสียเปรียบสิผู้เดียวหาผู้กินเป็นเพื่อน มึงแบบจำเป็นเลย
เนี่ยครับ
อืม
ดอนเลยดีกว่า
มึงพาเขาย่างไปนี่เออไปต้องไปแล้วคุณเนาะ
เออเขา
เพชรเพชรแกเพชร
อย่าซะลำเอื้อยเออ
ลงไปห้องบ่อนห้องคุยกระเป๋าอ้นนักลายลง
เออ
เออ
บ่อนที่ดินทรายบ่อนมีกกเป่าอ่ะ
เออ
เออ
ร้ายห้อง
พาเขาหากินนะ
แล้วกอนไม้ยุ่มพวก
อยู่ละล่า
มานอนเลยว่าฮะ
อุ่น
นอนแล้วเสร็จนั้นสักเครื่องสักของแล้วก็นอนล่ะ
ไปรถหากินรถ
เออที่บอกอยู่
คันสิพาเขาไปหากินน่ะ
เครื่องคอแผบเผือกที่เจ้าพากันซื้อเด้อใส่เครื่องใส่ของซอยเจ้า
6 โมง
เจ้าซื้อ
บอกเขาโลด6 โมงแล้วไปมันจะบ่ฮ้อนแดด
แซ่บเลยมั้งเลย
ตำหูเขาแซ่บ
ถ้ามึงไป10 โมง
แซ่บเนาะ
แดด
แซ่บได้มันเผ็ดมันแซ่บ
เค็มๆจังไหม
เผ็ดนัว
แต่ห้าวนาอิ่มขับพุ่นแล้วกว่ามันนะ
เค็มหน่อยหนึ่ง
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
6 โมงแล้วก็เตื้อมโลดมึงยัง
ตอน
เออแกงทำไม
นอนอยู่
ไหนเข้ามา
ก็แซ่บแม่น
ตีนพิงโลด6 โมงไปโลด
เออโล
8 9 โมงละมา
เอาไปเมียตะผ่ำแน่เขาจะเอาไปหมดเฮือนนะว่าซะจะเอาโต๊ะมาปะไว้ทุกเจ้า
เนาะ
เอามารถ
อืม
เออเอาไปหมดเทือนเหรอ
เอารถ
เอาโต๊ะมันบ่ได้ยากดอกครับมันบ่เห็นเฮาแล้วก็มันก็บ่ได้ให้แล้วมันก็เล่นอยู่
เพื่อนกับบุกุกอยู่ลุ่มนั้น เอาไปหมดเฮือนละเฮือนกับห้ามมา
ให้มันอยู่ในเพจมันยังอยู่
อืม
บ่เห็นละกันแล้วเด็กน้อยนะ
ถูกเป็นว่า
ให้อยู่รักตอนเขาออก
คุณเอาไปค้างไว้ห้องเบิด
เออค้างไว้อยู่ห้องมันก็อยู่ดอก
อยู่ อยู่ไม่ได้เก็บ อีกหน่อยจิตเราอยู่
แซ่บมาก
พ่อมันยังเอาเขาไปเล่นอยู่เขาไปหาหญ้า หญ้าโทรมา โอ๊ะ
แม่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 หยุดหยุดหยุด
โอ๊ะเทวดาพาดิน
กูเลยอดหัวนะ
ปลาเปื่อย
เออ
อ่ะ
แล้วมันหอกกันโก้โก้
เอาจับกับแม่
แหลม
ปิ้งสมหรือปิ้งหยัง
เผ็ดแล้วก็ได้
โย่
เอา ห้องก็ได้
มั่ม ต้มสุกนะ
กินเลย
เผ็ด
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย